มาจ้า มื้อนี้ป้าพามาเบิ่งคลองใส่ไก่ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ป้าพามาอัปเดตคลองใส่ไก่ให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ที่ป้าเคยเว้าให้ฟังว่าป้าสิเฮ็ดคลองใส่ไก่เพื่อให้น้ำเข้ามาหาต้นไม้ของป้า แล้วก็ปลูกผักไว้กินข้างบนนี่นะคะ นี่ป้าลงมือแล้วนะคะ นี่เริ่ม นี่ค่ะ มื้อนี้ป้าพามาเบิ่งคลองใส่ไก่ของป้าอีกเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ที่ป้าขุดคลองใส่ไก่กับลุงมื้อนั้นนี่นะคะ นี่ ผักตบลงแล้วนะคะ นี่ผักตบลงแล้วค่ะ นี่ผักตบก็ลงแล้ว เสร็จแล้วป้าว่าจะเอาลูกปลาดุกนะคะ มาลงบ่อนี่ แต่ลุงเพิ่นฟ้าว ป้าบ่ได้หยุดงาน เพิ่นก็อยากลง เพิ่นก็เลย นั่นค่ะ ที่แล่นอยู่นั่นปลานิลนะคะ นั่นน่ะ อยู่ในบ่อปลานิลตัวบักใหญ่เลยค่ะ เอาขึ้นจากคลองใส่ไก่ใหญ่มาใส่คลองใส่ไก่น้อย นี่ค่ะ เนี่ยลุงบอกว่านั่นนะคะ อู้ นั่นนั่นนะคะ นั่นปลามันแล่นอยู่ เห็นบ่คะน่ะ มีตัวใหญ่ๆ นี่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  เดี๋ยวป้าจะพาไปเบิ่ง จะเห็นบ่ล่ะ น้ำมันขุ่น นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะละ ปลาแล่นอยู่นี่ มีตั้งแต่ปลานิลตัวใหญ่ๆนะคะ นี่ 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 นี่ค่ะ ปลานิลอยู่ในบ่อนี่ นี่ค่ะ นี่ นี่ นี่ละค่ะ นี่แล่นอยู่นี่ นี่ปลานิลนะคะ นี่ ป้าบ่ได้เอาหัวอาหารมานำ นี่ค่ะ นี่ เพราะว่าเพิ่นบ่เคยชินกับการกินหัวอาหารหรอกค่ะ เพิ่นจะกินฮากผักตบ เพราะว่าเอาขึ้นจากคลองใหญ่มาใส่ไว้ ลุงเพิ่นบอกว่า เวลาลุงบ่อยู่ให้มาตักเอาในบ่อนี่ไปกินเด้อ ป้า ลุงเอาขึ้นมาไว้ให้เพิ่นว่า นั่นค่ะ ขอบสระ เห็นบ่คะ นี่ นี่ มีผักแล้วนะคะ นี่ นี่ เหมือนป้าบอกไว้ว่า ขุดคลองใส่ไก่ตรงนี้เพื่อที่ให้ต้นไม้มันซุ่ม ให้ต้นไม้ป้ามันซุ่มนะคะ นี่ นี่ แล้วก็พอเวลานั้นเราก็ปล่อยน้ำให้มันล้น ปลานิลถามว่าปลานิลมันขึ้นไปบ่ตอนน้ำล้น เพิ่นก็กระโดดขึ้นไปอยู่ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็กระโดดกลับลงมาคือเก่าจังซี้นะคะ เบิ่งค่ะ ต้นไม้มันก็ซุ่ม มันก็จะเขียว เห็นบ่คะนี่ แต่ก่อนมันจะแห้ง แห้งไปหมดเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่เบิ่ง นี่ ป้าก็สูบน้ำให้มันล้นขึ้นไปนะคะ นี่ ล้นขึ้นไปใส่ต้นไม้ นี่ บ่อพุ้น อาทิตย์หน้าป้าจะปู แล้วก็เอาปลาดุกมาลงนะคะ เดี๋ยวป้าสิพาไปเบิ่งอีกบ่อที่กำลังเริ่มขุดนะคะ ฝั่งนี้นะ แต่งขอบบ่ทันแล้วเนาะ แต่บ่อนี่ นี่ค่ะ ลุงมาแล้ว มาแต่เฮ็ดงานนะ นี่ นี่คือบ่อต่อไปที่เราเริ่มขุดนะคะ ต่อจากคลองใส่ไก่คลองนั่นนะคะ น่ะ เห็นบ่ นี่ป้าก็มาขุดแปลงนี่แล้ว นี่ค่ะ ป้าก็จะใส่ผักเหมือนทางนั้นนะคะ ป้าก็จะใส่หลายๆอย่าง ผักคือแม่ค้าเพิ่นต้องการหลายๆอย่าง เฮาก็เฮ็ดให้เพิ่นหลายๆอย่าง แล้วบ่อนี่คือป้าจะลงปลาดุกเป็นรุ่นๆๆๆนะคะ นี่เป็นรุ่นๆ ปลาดุกยังบ่ทันได้ลงก็มีคนสั่งแล้วเนาะ โอเค